ทีนี้ด้วยความที่เราก็ตัดสินใจว่าเราจะ ดูแลตัวเองไม่เข้าร่วมโครงการโควัคนะคะเราก็จะไปทำสัญญากับบริษัทนั้นบริษัทนี้แล้วก็เอาวัคซีนเข้ามาจนทำให้ตอนนี้เนี่ยปริมาณของวัคซีนก็มีมากเพียงพอในการที่จะฉีดให้กับคนไทย
ครับ
และก็เป็นการฉีดเข็มที่ 3 ให้กับคนไทยได้แล้วด้วยนะคะอย่างที่ได้กล่าวไปว่าวันนี้จะเป็นวันแรกของการฉีดวัคซีนเข็ม
ครับ
3 ให้กับคนที่ได้รับวัคซีนซีโนแวค2 เข็มในช่วงแรกไปเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยเขาจะเริ่มฉีดกันที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อนะคะ ทางผู้อำนวยการ คุณหมอมิ่งขวัญวิชัยดิษฐ์นะคะผู้อำนวยการศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อท่านก็บอกว่าสำหรับการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่ 3 ในวันนี้ จะเริ่มฉีดตอน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ กลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มที่ฉีดซีโนแวคครบ 2 โดสไปแล้วเมื่อช่วงมีนาคมถึงพฤษภาคมนะคะ ส่วนกลุ่มที่ฉีดหลังจากนั้น คือฉีดครบในช่วงเดือนมิถุนายนกำลังจัดลำดับคิว
ครับ
รอในเฟสต่อไปนะคะ โดยการประมาณการของกระทรวงสาธารณสุขจะมีผู้ได้รับเข็ม 3 ทั้งหมด 550,000 คนด้วยกันค่ะ วันนี้ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อจะฉีดเข็ม 3 ให้กับประชาชน 15,000 คนนะคะ ส่วนเข็ม 2 อีก 15,000 คนรวมทั้งสิ้น 30,000 คน โดยไม่มีการ walk in นะคะ อย่า walk in เขาจะมีการส่ง SMS ไปล่วงหน้าหาท่านเนี่ยอย่างน้อยก็คือ 2 วัน ท่านต้องรับ SMS ยืนยันก่อนเท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถเดินทางไปฉีดวัคซีนที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อได้ ถ้าหากว่าท่านได้รับ SMS แล้วนะคะ ท่านก็มา ยื่นใบนัดเดิม หรือแสดงข้อความ SMS ให้เจ้าหน้าที่ดูค่ะ ก็เป็นการยืนยันว่าท่านจะได้สามารถมารับที่นี่ได้ หรืออีกวิธีการหนึ่งคือการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อว่าวัคซีนบางซื่อพร้อมกับกรอกเลขบัตรประชาชนและวันเดือนปีเกิดถ้าท่านเคยรับวัคซีนจากที่นี่มาแล้ว ก็จะมีข้อมูลของท่านปรากฏนะคะ โดยสามารถนำมาแสดงที่ศูนย์วัคซีนกลาง สแกน QR code เขียนเอกสารในการยินยอมฉีด แล้วก็สามารถเข้ารับการฉีดได้ทันที เบื้องต้นจะรับฉีดเข็ม 3 สำหรับผู้ที่เคยฉีดที่ศูนย์ฉีดกลางบางซื่อมาก่อน เพราะมีจำนวนค่อนข้างมากค่ะ ตอนนี้กลุ่มที่เคยรับซีโนแวค2 เข็มจากที่อื่นมา
ครับ
คุณหมอบอกว่ารอก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเอาเป็นกลุ่มที่เคยฉีดเข็ม 1 เข็ม 2 ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งคาดว่าจะเสร็จประมาณกลางเดือนตุลาคม
ฮะ
แล้วหลังจากนั้นคนที่เคยไปรับซีโนแวค2 เข็มที่โรงพยาบาลอื่นๆมา เดี๋ยวเขาจะมีการจัดสรรให้ตอนหลังค่ะ
คือไม่ใช่ว่าเขาทอดทิ้งแต่ว่าเอาไปกลุ่มอันนี้กลุ่มนี้เนื่องจากเหตุผลหนึ่งคือเขาฉีดไปนานมากแล้ว
ไม่ทอดทิ้งค่ะ แล้วมันมีข้อมูล
มันมีฐานข้อมูลอยู่
อยู่ ตรงนี้อยู่แล้วค่ะ
นะ หนึ่งฉีดนานมากมันถึงเวลาที่จะต้องซ้ำนะภาษาฝรั่งเรียกบูทนะว่าเราภาษาเราพูดง่ายซ้ำหน่อย
ค่ะ ซ้ำ
ซ้ำให้มันมีภูมิขึ้นมา
ค่ะ
เยอะๆแล้วอีกอันหนึ่งคนอื่นที่ไปฉีดโรงพยาบาลโน่นนี่นั่นเนี่ยก็เอาละเดี๋ยวจะทยอยจัดระบบคือเรื่องวัคซีนเนี่ย
ค่ะ
ก็เห็นใจทั้งคนที่รอ
ค่ะ
เข้าใจทั้งคนที่เขาทำงานเพราะพอเราพูดเรื่องเข็ม3เนี่ยก็จะมีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งบอกโอ้โหเข็มหนึ่งฉันยังไม่โดนลงแขนเลยอันนี้ก็น่าเห็นใจแต่
ค่ะ เข็มหนึ่งอ่ะ
ถ้าเรามองอย่างเข้าใจเนี่ยนะครับว่า เราไม่สามารถฉีดพร้อมกันเนี่ย70 ล้านคนได้เพราะของมันทยอยมาก็ต้องทยอยฉีดแน่นอนการทยอยฉีดมันจะมีคนได้ก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนได้หลังนะครับก็ติดตามข่าวสารกันละกันนะครับยังไงได้แน่ทุกคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ